อืมคุยยังซี่เลย อืม
อุ้ยคำน้อยๆก็พอ
แตงกับแครอทเด้อพี่น้อง
สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าพบเจอกับช่องของกินลำเหมือนเดิมนะเจ้า วันนี้เบียร์ยากกับข้าวนะเจ้า วันนี้ยาเองเป็นตำมะเขือม่วงนะเจ้า หรือว่าตำมะเขือยาวเนาะ แล้วก็เขาจะกินกับ ไข่ต้ม ยางมะตูม นี่นะเจ้า เหลืองๆ <laughs> เดี๋ยวมันจะยด แล้วก็ผักก็จะมีเป็นสลัดคอสนะเจ้า ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวา มะเขือ แครอท แล้วก็สะระแหน่กับผักแพรวเนาะ มีหอมแดงกับพริกเตยนะเจ้า วันนี้จัดจานอย่างกับเค้กวันเกิดเลยเนาะ <laughs> เอากินเลยเจ้าพี่วัน จัดเลย
หยิบยางมะตูมก่อนเลย
บ่ค่อยเห็นก็
ย่อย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 เห็นบ่พี่น้องยางมะตูม
พอดีมันมืดนิดนึงเนาะ เบียร์ก็เลยเอาเอาไฟมาใส่แถม
ปา
กินเลยเนาะ
ใส่มือเลยเด้อพี่น้องเด้อ งมมาม
เบียร์จัดหอมแดงก่อนเลย เดี๋ยวเอาพริกออกก่อน
เข้ากับยุพี่เด้อพี่น้องมากินน้ำกัน ตำมะเขือจ้ะ หวานหวานมะเขือ
ตำมะเขือม่วง อืม กินกับข้าวสวยเจ้า
สะระแหน่ ตำมะเขือ
ที่จริงมันต้องกินกับข้าวเหนียวเนาะพี่วันเนาะ
กินกับหยังกระแซ่บนะพี่น้องของหมัก ยับเขาคักๆกันเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืม
สวยละ <laughs> จับกินหมด โอ้ยเข้าปากกันเนาะ
แครอทพี่น้องแครอท กับอันตำมะเขือ เข้ากันบ่น้อของมากกับเขาอยู่เนาะ อืม
อืม ไข่ต้มยางมะตูมนะเจ้า ถ้าไข่ที่ยังต้มมาเป็นเนาะ เบียร์จะบอกวิธีต้มฮืบ ต้มน้ำให้มันเดือดนะเจ้า แล้วก็เอาไข่ปล่อยเข้าไป เจ็ดนาทีต่ออันเจ้า
ใส่สองมือสิเหลือนะพี่น้องอ่ะ จังสี่เลยอ่ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
กินกับหอมแดงอ่ะ ลำขนาดเลยพี่วัน
อืม
โอ้ยยุงกะ ยุงครบหน้า อืม
หอมแดงเลยพี่น้อง น้องเบียร์บอกว่าแซ่บแล้วซั่นเนาะ โอ้ยมันคือจังจับยากแท้เนาะบัดนี้ เอาจังสีโรดบัดนี้ แบบนี้พร้อม กินกับหอมแดง
เอาพริกออกข้างนอก
ผักแพรวพี่น้องผักแพรว อืมคุยจังซี่เลย อืม
อุ้ยคำน้อยๆก็พอ
แตงกับแครอทเด้อพี่น้อง
ผักงามงาม
มะเขือหวานจ่อยๆเลยพี่น้องเอ้ย ปานมาตำใส่น้ำตาลน้ำพร้อม แต่เป็นรสชาติของมะเขือ มะเขือยาว มะเขือม่วง เผา ซื้อมาเด้อจ้ะในตลาด เพิ่นเผาเรียบร้อยแล้วทั้งพริกทั้งหอมทั้งมะเขือ ชุดละยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ย ซื้อมาสองชุด มีบักใหญ่หนึ่งในบักหลายหนึ่ง อืม จานบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยกินหมดบ่สองคนมากินหมดที่สองสองขาบเนาะ อืม <laughs> อร่อย สลัดคอสจ้ะพี่น้อง กรอบกรอบหวานหวาน ซื้อมาจากเชียงใหม่ ไปกับหมู่ หมู่ซื้อร้อยหนึ่งได้หลายหลาย ของโครงการเพิ่น
พี่วันอยู่ไปจะตกแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> จะตกจานแล้วนะ ลากมันเข้ามาหน่อย อืมแป๊บเดียวยอดใหญ่แต่ใหญ่ปะ ใส่กำละแกนพอ
ไข่ต้มพี่น้อง ไข่ต้มยางมะตูม นี่เนาะยางมะตูมเนาะ อืมเป็นแซ่บบ่เอ้ยย่อยพอดีเลยพี่น้องเอ้ย ยางมะตูมจ้ะ น้องเบียร์บอกให้เป็นลูก คงสิบ่หลงปากกับพี่น้องเอ้ย
อืม
จั่งซี้เอาเนาะ อืม
หอมแดง อุ้ยเข้าไป โอ้ย
เหมาะเข้าไปนะพี่น้องกับไข่ยางมะตูม กินนำกันเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บแซ่บ อืม เข้ากันดีครับ
เป็น เมนูบ้านๆแต่ลำเนาะ
ตำมะเขือกับอันไข่ยางมะตูมเข้ากันดีเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บลองไปเฮ็ดกินเบิ่ง ผู้ใดกินเคยกินอยู่กับฮู้เนาะมันแซ่บเนาะ
อืม
แซ่บคัก
คิว
หวานกรอบ
ขึ้นหูดัง
หมดแล้วข้าวพี่น้องบ่เหลือแล้วจ้ะ ถ้วยหนึ่ง เราฟักยาว
เดี๋ยวไปท้ายกันคนละคำเนาะ
อวบขนาดเลย เอาเอาเอาคือเจียวขึ้นได้เนาะพี่น้องเนาะบัดนี้ อืม
กำใหญ่ๆเดี๋ยวเบียร์ปิดท้ายกำนี้นะเจ้า
เรื่องก็ติดท้ายครับนี่เด้อพี่น้องเอ้ย เอาบักแตงกินครับ อืม เอาคำใหญ่ๆเลยบัดทีนี้เอา ได้บ่เนาะบัดนี้อืม พี่น้อง อืม
อืม
อืม อืม
อืม เบียร์อิ่มแล้ว
แบบแห้ง
ฝีมือยังดีอยู่เนาะ ต้องให้ชมหน่อยแน่
ไว้จะได้ <laughs>
<coughs> ตั้งใจชมหน่อยกะจะได้แย่ ของกินลำๆให้กินทุกวัน
อร่อยอยู่อร่อยพี่น้อง อร่อยอยู่แซ่บ แกงน้องเบียร์กินซื่อๆ
เดี๋ยวไปคลิปกันเนาะ
โอ้ยเผ็ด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 พอจักไหม
เจ้า เอาแล้ว
อืมเผ็ดแห้ง
เจ้าสำหรับคลิปนี้นะเจ้าเบียร์ก็พาท่านผู้ชมเนาะมากินตำมะเขือม่วงหรือว่าตำมะเขือยาวเต้กันนะเจ้าล้ำขนาดเลยเจ้าวันนี้สำหรับคลิปนี้เบียร์ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ตัวนะเจ้าแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้ตัวนะเจ้า เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำวันเบียร์นะเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีจ้า